สวัสดีครับร้านจ่อยยางป้ายแดงครับวันนี้ มีล้อถอดป้ายแดงของอีซูขอบสิบหกตัวเก่าตัวใหม่ เข้ามาหลายชุดเลยนะครับ ข้างในมีอีกเยอะนะครับนะครับ ปาเจโร่ตัวใหม่รีโว ปาเจโร่ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่มองดูตรงปกทักได้นะครับผม นี่ครับ ตรงปกทักได้เลยนะครับผมถอดป้ายแดงปีสองพันยี่สิบสามทุกชุดนะครับ ถอดป้ายแดงปีสองพันยี่สิบสามทุกทุกชุด สนใจทักได้ครับผม